กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในข่าวภาคค่ำเวลา 19:50 น.นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็เพราะเธอคือคนโปรดคนเดียวที่รัก
ฉันช่วยถูหลังไหมจ๊ะพี่การ
โอ้ยไม่เป็นไรจ้า
เห็นแก่ตัวเองหน่อยเหอะ พี่อยู่ที่นี่คนเดียว ญาติพี่น้องก็ไม่มี ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆสิ
พอน้ำอบมา แป้งก็เลยไม่มาใช่ไหม แป้งฟังพี่ก่อนได้ไหม
ไม่ต้องมาสนใจแป้งได้ไหม แป้งจะรักหรือไม่รักใครเนี่ย มันก็ไม่สำคัญ
แล้วถ้าพี่รักแป้งล่ะ
เธอมาอยู่ชิดใกล้ ได้ไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
อย่าขับรถถ้าร่างกายไม่พร้อมเพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ ช่วงนี้ชมถ่ายทอดสด 7 สีคอนเสิร์ต เฟสติวัล at Paradise Park จบแล้วชมรายการเรื่องเล่าอาจารย์ยอดค่ะ
ช่อง 7 HD ร่วมกับ Paradise Park เสนอ 7 สีคอนเสิร์ต เฟสติวัล at Paradise Park ร่วมสร้างสรรค์ความสนุกโดย Sensodyne Multi Care
ด้วย3พลัง สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมแอมพีรวัตรนะครับ
เจดาสรัญญาค่ะ
ได้เวลานะครับ ส่งตรงความสนุกจากหน้าจอถึงหน้าเวทีถึงหน้าจอคุณผู้ชมครับที่
7 สีคอนเสิร์ต Festival at Paradise Park คอนเสิร์ตดูฟรีที่ทุกคนคิดถึงนะคะ ดูสดผ่านหน้าจอทีวีเปิดช่อง 7 HD กด 35 ได้ตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไปค่ะ
และสามารถนะครับดูออนไลน์ควบคู่ไปกับแอปพลิเคชันของเรานะครับ CH7 HD นะครับหรือว่า bugaboo.tv แล้วก็สามารถนะครับเข้าไปดูได้ทาง Facebook TikTok แล้วก็
YouTube
ของเรานะฮะ ทาง CH7 HD ได้ 2 ชั่วโมงเต็มๆ แบบไม่มีโฆษณาเลยครับ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้พิเศษสุดๆ ค่ะพี่แอมค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของศิลปินระดับตำนานวงการเพลงไทย
ว้าว
มาริโฮน่า แม่หมอสุดาชื่นบาน และอาแต้มชลัดเฟื่องอารมณ์ค่ะ
และก็ยังจะมี special guest นะครับซึ่งเราจะอุบไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะฮะ สนุกไปพร้อมๆกัน แต่ที่แน่นอนนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าวันนี้พระเอกหนุ่มของเรามีซิงเกิลใหม่นะครับ นั่นก็คือคุณอ๊อฟชนะพลนั่นเอง
ตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ แล้วกลับมาสนุกกับ7สีคอนเสิร์ต เฟสติวัล at Paradise Park อีกสักครู่เดียวค่ะ
ニガオ Inspired by You
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน มาทำอะไรสนุกๆกัน นี่เลยแบงแบง Freeze it Stack it Dip it Fight it Bang Bang
ร่วมสร้างสรรค์ความสนุกโดย Sensodyne Multi Care